เมื่อศตวรรษที่ 18 จอห์น วิสลีย์ ไฮแอตได้คิดค้นพลาสติกขึ้นมาเป็นคนแรกของโลก แต่พลาสติกที่เขาคิดค้นขึ้นมานั้นใช้เวลาย่อยสลาย 450 ปี ดังนั้นจึงมีการคิดค้นมากมายเกี่ยวกับการทำลายของพลาสติกนี้ ให้ย่อยสลายได้เร็วและใช้ประโยชน์จากพลาสติกให้ได้มากที่สุด ซึ่งในหัวข้อที่จะมานำเสนอนั้นก็คือ การจัดการขยะมูลฝอยประเภทพลาสติก เพื่อผลิตแก๊สเชื้อเพลิง ซึ่งในปัจจุบันต่างก็มีปัญหามากมายเกี่ยวกับขยะมูลฝอยต่างๆ และนี่คือตารางข้อมูลแสดงปริมาณขยะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 ถึงพุทธศักราช 2551 และมีจำนวนขยะเพิ่มขึ้น 260,000 ตันต่อปี ซึ่งในจำนวนดังกล่าวมีปริมาณพลาสติกอยู่ประมาณ 20%หรือคิดเป็น 1 ใน 5 ของขยะทั้งหมด ดังนั้นจึงมีการคิดค้นวิธีและเทคโนโลยีในการกำจัดขยะประเภทพลาสติกนี้ ซึ่งในหัวข้อที่จะมานำเสนอนั้นก็คือ เทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงจากขยะพลาสติก หรือเรียกว่า gasification นั่นเอง เทคโนโลยีนี้จะมีกระบวนการผลิตเชื้อเพลิงจากขยะ หรือเทคโนโลยี Pyrolysis Gasification กระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการที่เอาขยะไปเป็นแก๊ส โดยปฏิกิริยาสันดาปแบบไม่สมบูรณ์ โดยนำไปทำปฏิกิริยากับอากาศหรือออกซิเจนในปริมาณจำกัด ซึ่งมีองค์ประกอบหลักได้แก่ คาร์บอนมอนอกไซด์ ไฮโดรเจน และมีเทน เรียกว่า Product Gas ซึ่งในกรณีนี้ใช้อากาศที่เป็นแก๊สในการทำปฏิกิริยา ก๊าซเชื้อเพลิงที่ได้จะมีความร้อนต่ำประมาณ 3-5 เมกะจูลต่อลูกบาศก์นาโนเมตร แต่ถ้าใช้ออกซิเจนที่เป็นก๊าซทำปฏิกิริยา ก๊าซเชื้อเพลิงที่ได้จะมีความร้อนสูงประมาณ 15-20 เมกะจูลต่อลูกบาศก์นาโนเมตร ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะมีเครื่องปฏิกรณ์ gasifier ทั้งหมด 6 ประเภท
ประเภทที่ 1 Updraft Gasifier เชื้อเพลิงจะถูกป้อนเข้าทางด้านบนของเครื่องและอากาศจะถูกส่งผ่านตะแกรงเข้าทางด้านล่าง บริเวณเหนือตะแกรงขึ้นไปจะมีการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเกิดขึ้น จะเกิดปฏิกิริยาได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และไฮโดรเจน ก๊าซเชื้อเพลิงที่ได้จะได้สารระเหยก๊าซและน้ำมันทาร์เกิดขึ้น จะมีปริมาณน้ำมันทาร์ในปริมาณมาก ข้อดีคือติดตั้งง่ายและมีประสิทธิภาพความร้อนสูง ประเภทที่ 2 Downdraft Gasifier ออกแบบเพื่อกำจัดน้ำมันทาร์ในก๊าซเชื้อเพลิง โดยเฉพาะในโซน combustion ที่มีออกซิเจนน้อย ทำให้เกิดการแตกสลายจะได้ที่มีส่วนของน้ำมันทาร์ที่ลดลงน้อยกว่า 10% จาก Updraft Gasifier ข้อดีน้ำมันทาร์ลดลง ก๊าซเชื้อเพลิงสะอาด
ประเภทที่ 3 Foot Bed Gasifier จากกระบวนการ Downdraft Gasifier ทำให้เกิดขี้โลหะมากเกินไป จึงก่อให้เกิดการอุดตันภายในเครื่อง เพื่อแก้ปัญหาการอุดตัน จึงมีการพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์แบบ Foot Bed Gasifier โดยอากาศจะไหลผ่านชั้นของเชื้อเพลิง เมื่อเพิ่มความเร็วของอากาศจะทำให้ก๊าซเชื้อเพลิงลอยตัวขึ้น ออกซิเจนที่เหมาะสมทำให้ตัวกลางมีสภาพแขวนลอย ก๊าซที่ได้จากเครื่อง Foot Bed Gasifier จะมีปริมาณน้ำมันทาร์ปานกลาง คือ อยู่ระหว่างปริมาณน้ำมันทาร์ของ Downdraft Gasifier และ Updraft Gasifier ข้อดีที่ได้จากเครื่อง Foot Bed Gasifier อัตราการถ่ายเทความร้อนและถ่ายเทมวลสูง สามารถควบคุมอุณหภูมิในเครื่องได้ง่าย และข้อเสียคือก๊าซเชื้อเพลิงที่ได้จะมีขี้เถ้าและฝุ่นติดมาด้วย ประเภทที่ 4 Circulating Fluid Bed Gasifier เครื่องปฏิกรณ์แบบ Circulating Fluid Bed Gasifier พัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ Carbon Conversion โดยอนุภาคเชื้อเพลิงจะถูกรีไซเคิลกลับมายัง bed โดยความเร็วในการ fluidize จะต้องสูงพอที่จะทำให้อนุภาคลอยในปริมาณมาก ประเภทที่ 5 Entrance Bed Gasifier ในเครื่องปฏิกรณ์นี้จะไม่มีวัสดุ inert แต่เชื้อเพลิงที่ได้จะต้องลดขนาดให้เล็กมาก โดยปกติแล้วเครื่องปฏิกรณ์แบบนี้จะเดินเครื่องที่อุณหภูมิประมาณ 1,200 ถึง 1,500 องศาเซลเซียส ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าจะใช้อากาศหรือออกซิเจน ก๊าซเชื้อเพลิงที่ได้จะมีปริมาณน้ำมันทาร์และสารไฮโดรคาร์บอนต่ำกว่า
ประเภทที่ 6 Complication of Pressurized and Atmospheric Operation เครื่องปฏิกรณ์ gasifier แบบอัดความดันมีลักษณะดังนี้ 1. ระบบป้อนเชื้อเพลิงยุ่งยากและแพง นอกจากนี้ยังต้องใช้ก๊าซเฉื่อยในปริมาณมากในการ purging 2. ค่าใช้จ่ายในการลงทุนครั้งแรกจะสูงกว่าเครื่องปฏิกรณ์ gasifier ที่ความดันบรรยากาศ โดยระบบ Pressurized Gasification จะแพงกว่าระบบ Atmospheric Gasification 3. ก๊าซเชื้อเพลิงจะถูกป้อนไปยังกังหันก๊าซที่สภาวะอัดความดัน จึงไม่จำเป็นต้องเพิ่มความดันให้กับก๊าซเชื้อเพลิง เหมือนกรณีของระบบ Atmospheric Gasification 4. ประสิทธิภาพรวมของระบบสูงกว่าระบบ Atmospheric Gasification และ 5. ระบบทำความสะอาดก๊าซเชื้อเพลิงโดยปกติจะใช้ระบบ Mechanical Filter ซึ่งสามารถลดการสูญเสียพลังงานทางความร้อนและความดันได้
จากก๊าซเชื้อเพลิงที่ได้จากเตาปฏิกรณ์แกสซิไฟเออร์ข้างต้น ก๊าซเชื้อเพลิงเหล่านี้จะนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่นการให้ความร้อนโดยตรง การผลิตไฟฟ้า รวมไปถึงการใช้เป็นเชื้อเพลิงยานพาหนะ